แนวโน้มราคาทองคำจะเป็นอย่างไรนะ ล่าสุดเนี่ยทรัมป์นะมีการบอกว่าเอ้ย EU นะครับเรามีการเลื่อนภาษีออกไปก่อนนะครับตลาดเนี่ยเริ่มแบบโอ้โหทำคุณไม่ทำจริงนี่หว่าอะไรอย่างนี้ทำแบบ soft ๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ทองคำเนี่ยจะน่ากลัวหรือยังน่าลงทุนอยู่ไหมถ้าอยากรู้ติดตามได้ในคลิปนี้ครับ
ซื้อขายทองคำแท่งเริ่มต้นเพียง 100 บาท ตลอด 24 ชั่วโมง 7 วัน ไม่ต้องวางหลักประกันกับแอปพลิเคชัน Go to Go by InterGOLD เพราะใครๆก็ซื้อทองได้
โอเคครับก็ สวัสดีครับ พวกบผมครับไผ่เป็นเทรดเดอร์อินเตอร์โกนะครับเจออีกแล้ววันจันทร์เวลาเดิมเลยนะก็ใครยังไม่เคยตามรายการของเราต้องบอกก่อนว่ารายการเราเนี่ยพูดอะไรบ้างรายการเราเนี่ยจะพูดถึงข่าวสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับว่ามีบ้างแล้วเราก็จะพูดถึงข่าวสัปดาห์นี้ที่ต้องเจอกันมีอะไรบ้างแล้วถัดไปจะเป็นในส่วนของเทคนิคนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นน้ำมันทองคำหรือว่าคริปโตเนี่ยผมก็จะเอามาแชร์นะครับแล้วก็ดูว่าทิศทางเงินเนี่ยมันไปทางไหนเขาคิดอะไรกันอยู่นะครับ ส่วนถัดไปจะเป็นช่วงของตอบทางบ้านนะครับใครมีคำถามอะไรเนี่ยสามารถทิ้งไว้ได้เลยนะในคอมเมนต์คลิปนี้แอดมินเนี่ยจะพยายามไล่ตอบให้นะแต่ว่าถ้าใคร มีคำถามน่าสนใจน่าสนใจเนี่ยทิ้งไว้เดี๋ยวแอดมินเขาจะแบบอาจจะยกมาใส่ในช่วงตอบทางบ้านในรายการนี้นั่นเองนะครับโอเคก็ไปเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราเริ่มกันที่อัปเดตราคาทองคำวันนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะเดี๋ยวผมขอแชร์ หน้าจอนะครับ ราคาทองคำวันนี้นะครับก็อยู่ที่ 51,400 นะครับทองไทยเนี่ยมีการ rebound ขึ้นมาดูจากกราฟนะก็จะเห็นว่าขึ้นมานะครับมีลงมาแล้วตอนนี้ก็เริ่มเด้ง rebound ขึ้นมานะครับ ก็เป็นการปรับฐานนะครับอย่างที่ผมพูดไปนะช่วงนี้เป็นช่วงของการปรับฐานแล้วก็ น่าใช้เวลาประมาณนึงนะตอนนี้ก็ ขึ้นมาถือว่าเยอะนะสำหรับทองนอกเนี่ย ถามว่าจะขึ้นไปเลยไหมผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะแต่ว่าจริงผมเนี่ยที่ผมให้ทุกคนไว้ที่ผมบอกไว้นะซื้อไว้ ที่ให้มาประมาณ3อาทิตย์ได้แล้วนะครับผมก็ยังยืนยันคำเดิม ลงมาก็คือซื้อนะครับมันเป็นการปรับฐานเราไม่ต้องรู้หรอกว่ามันเนี่ยจะขึ้นเมื่อไหร่เรารู้แค่ว่าถ้ามันลงมาเราจะทำอะไรนะครับในระยะสั้นนะมันจะมีข่าวระยะสั้นมาเล่นอะไรก็ตามแต่นะครับเรื่องดีลการค้าอะไรเนี่ยนะครับ มันเป็นแค่ระยะสั้นนะเป้าหมายแท้จริงใน finally สุดท้ายเนี่ย มันก็ไม่ใช่มันจะไม่มีนะสงครามการค้ามันต้องมีแต่เรียกว่าเป็นค่อยเป็นค่อยไปนะครับอันนี้คือในมุมมองของผมนะคือตอนแรกเขาขู่เยอะจริงตอนนี้มันเป็นภาพของการ ดีลจริงๆออกมาเนี่ยมันจะดูน้อยก็จริงนะบางคนจะมองว่าเอ้ยดีลจริงไม่มีหรอกอะไรอย่างนะบางคนก็คิดอย่างนั้นแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่า ดีลเนี่ยถ้ามันไม่จริงนะครับมันจะไม่เกิดผลลัพธ์อย่างที่เขาต้องการสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยคืออะไรก็คือเขาต้องการรายได้ ด้วยนะครับแล้วก็ต้องการย้ายฐานการผลิตนะครับในบางอุตสาหกรรมเนี่ยกลับมาในอเมริกาอเมริกาเป็นผู้ผลิตนะครับไม่ใช่แบบว่าเป็นแค่เป็นผู้บริโภคนะก็คือจะส่งเสริมการผลิตในประเทศเนี่ยสิ่งที่ประเทศจะส่งจะผลิตได้มันต้องทำยังไงล่ะมันถ้าสมมติว่า ไม่มีกำแพงภาษีเนี่ยมันไม่มีเหตุผลเลยที่บริษัทจะกลับไปผลิตในอเมริกานึกออกไหมปัจจุบันเนี่ยมันก็แค่ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับถามว่าถ้าอนาคำว่าค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยไม่มันไม่มีค่าเท่ากับไม่ทำนะครับถ้าไม่ทำเนี่ยโอเคอันนี้เศรษฐกิจน่าจะดีแต่ถ้าค่อยเป็นค่อยไปเศรษฐกิจมันคงแบบลุ่มลุ่มดอนดอนนะครับไอ้ลุ่มลุ่มดอนดอนเนี่ยมันก็เป็นบวกกับทองคำนะครับแค่มันอะไม่ได้แบบไม่ได้รุนไม่ได้อาจจะไม่ได้แบบทำให้ขึ้นเร็วมากนะครับแต่ไม่ใช่ลงนะครับนี่จะเป็นหลักการประมาณนี้แล้วกันในช่วงนี้นะธีมของปีนี้ ก็ ถามว่า ตอนนี้เนี่ย ควรทำยังไงนะครับก็จริงๆผมให้ไว้3,300 3,200 3,100ใช่ไหมแนวรับ3จุด บริเวณนี้มันสูงกว่า 3,300 นะครับคุณก็รอเผื่อบางทีมันจะมีโอกาสลงมา 3,300 เนี่ยอันนี้ก็ต้องซื้อสำหรับคนที่ยังไม่ได้ซื้อนะแต่ถ้าใครที่เคยซื้อที่บริเวณนี้ไปแล้วก็ไม่ต้องซื้อซ้ำนะครับมันคือการ money management นั่นเองนะคนที่เคยซื้อไปแล้วแค่ถือไปนะครับเราก็สบายๆเรายังมีลุ้นค่าเงินบาทได้นะครับคนที่ซื้อเป็นทองแท่งนะจริงๆผม เน้นย้ำด้วยนะครับการลงทุนช่วงนี้เนี่ยไม่อยากให้ใช้ leverage นะครับคือซื้อเป็นทองแท่งรับทองได้เนี่ย คือถ้าซื้อเป็นทองแท่งเนี่ยหมายความว่าอะไรหมายความว่าเราเนี่ยหนึ่งเลยคือเราไม่จำเป็นต้องไป leverage บางคนเนี่ยเข้ามาในตลาดทองเริ่มจากการ leverage เลยก็คือไปเล่นแบบพวกโบรก forex อะไรพวกเนี้ยซึ่งผมต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้พวกนั้นมันเหมือนได้เงินเร็ว ผมขอยืนยันนะครับว่าไม่มีอะไรที่ได้มาโดยไม่เสียอะไรเลยนะครับสิ่งที่เราคิดว่าเงินง่ายเงินเร็วเนี่ย ลงทุนน้อยได้เงินเร็วเนี่ยนะครับ มันก็คล้ายๆการพนันรูปแบบหนึ่งนะครับไม่ใช่การลงทุนนะครับต้องเข้าใจให้ดีการลงทุนเนี่ยคนลงทุนทองคำจริงๆเนี่ยถ้าคุณเข้ามาในวงการได้พูดคุยกับคนที่เขาลงทุนจริงๆคุณจะรู้เลยนะครับว่าคนลงทุนทองคำจริงๆแบบสบายๆเนี่ยไม่มีขาดทุนนะมันขาดทุนยากมากแล้วกันนะคือมันแบบมัน คือเอาง่ายคนรวยจากทองคำเนี่ยมันเยอะ มากนะครับมันเยอะมากกว่าคนรวยในหุ้นอีกนะครับเพราะอะไรเพราะว่าที่มันเยอะมากกว่าไม่ใช่เพราะว่ามันทองคำมันดีกว่าหุ้นนะผมไม่ได้พูดอย่างนี้แต่ผมหมายถึงว่ามันง่ายกว่ามันเข้าถึงง่ายมันเข้าใจง่ายกว่านะครับหุ้นเนี่ยคุณต้องมีความรู้คุณต้องรู้นะว่าบริษัทนี้มันทำอะไรเจ้าของเชื่อถือได้ไหมรู้หลายอย่างอะนะครับคนจะรวยได้นะครับแล้วก็ต้องมีโชคด้วยนะพูดง่ายๆนะบางทีเราจิ้มไปเราคิดว่าเรารู้แต่จริงๆเราอาจจะไม่ได้รู้ก็ได้เราโชคดีนะว่าบังเอิญว่าเขาไม่ได้โกงเรานะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม แต่ทองคำมันเบสิกนะมันไม่มีอะไรนะมันไม่มีอะไรมันก็แค่สกุลเงินของโลกนะครับแค่นั้นเองนะ เป็น store value เฉยๆซึ่งไม่มีอะไรเลย ก็คนส่วนใหญ่ก็ใคร เอาเคยอยู่ในวงการก็รู้อยู่แล้วนะครับ มีคนที่เข้ามาพูดคุยเยอะแยะนะครับ คนที่ลงทุนทองคำแบบเรื่อยๆสบายๆโอ้โหส่วนใหญ่กำไรอื้อฟู่อู้ฟู่หมดนะครับ ส่วนใหญ่คนที่ขาดทุนจะเป็นคนที่เก็งกำไรจ๋านั่นเองนะครับ ไปเล่น derivative การที่เราใช้ forex เนี่ยผมพูดให้คุณเข้าใจง่ายๆนะครับ คุณกำไรเยอะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเนี่ยใช้เครื่องมือทางการเงินที่เขาให้มาเขาสร้างมาให้เราเข้าถึงง่าย ใช้เงินน้อยซื้อของ bet ก็คือซื้อแทงเนี่ย แทงของที่มีมูลค่ามากกว่าหลายเท่าได้นะครับมานี้นั่นเองมันไม่มีอะไรจริงๆเราก็แค่แลกมานะครับเราแลกมาคือความเสี่ยงนั่นเอง เวลาตลาดผันผวนเนี่ยโอเค มันสมมติมันเป็นขาขึ้นอยู่เนี่ย แต่คุณเนี่ยเข้าไปซื้อแต่คุณซื้อด้วยเลเวอเรจหนักเกินเนี่ย คุณก็จะกลายเป็นศูนย์พอร์ตคุณแตกก่อนที่มันจะโชว์ออกมาว่ามันขึ้นจริงๆนะครับ อันนั้นจะเป็นความยากนั่นเอง ก็อยากให้ทุกคนลงทุนอย่างมีสติ แยกให้ออกว่าอะไรคือการพนันการลงทุนบางทีถ้าเราแยกไม่ออกเนี่ย การลงทุนที่คุณคิดว่ามันเป็นการลงทุนเนี่ยแต่จริงๆมันกลายเป็นว่าคุณลงหนักแล้วมันกลายเป็นการพนันขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นเมื่อไหร่เนี่ย มันจะเสียหายหนักกว่าการไปเล่นการพนันอีก เพราะการพนันเนี่ยคุณยังรู้แก่ใจว่ามันคือการพนัน แต่ว่าพอมันเป็นเรื่องของการลงทุนเนี่ย คุณเข้าใจผิดไปเองว่าคุณกำลังลงทุน แต่ว่าสิ่งที่กำลังทำเนี่ยมันเป็นลักษณะของการพนันเนี่ย มันเลยทำให้เราไม่ทันระวังตัว แล้วเราจะหมดตัวได้ง่ายมากๆนะผมเห็นมาเยอะแล้ว ผมเตือนไว้ก่อนเลยนะครับ ในนี้คือเป็น ลักษณะของ แชร์ประสบการณ์นะ ประมาณนี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับ ก็แค่รอเน้นไปที่ซื้อ ทองแท่งจะได้ค่าเงินบาทเข้ามาช่วยด้วย เมื่อไหร่ค่าเงินบาทเป็นธีมอ่อนขึ้นมานะครับ ซึ่งผมมองเป็นธีมอ่อนอยู่แล้ว ผมไม่ได้มองเป็นธีมแข็ง แต่แค่ตอนนี้มันแข็งนะครับ ยิ่งแข็งเนี่ยผมก็ยิ่งรู้สึกว่าน่าสนใจนะครับสำหรับ ตัวทองแท่งนะครับ เดี๋ยวพอบาทกลับมาเป็นธีมอ่อนเนี่ย เดี๋ยวได้รู้เลยนะครับ ว่าจะได้ทองแท่งจะขึ้นได้ดีมากนะครับ ประมาณนี้คอนเซปต์ก็ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวไปดูที่กราฟตอนสุดท้ายแล้วกัน จะให้แนวรับเป็นภาษาไทยไว้ด้วยนะครับ เป็นการประมาณเท่านั้นนะ เป็นการประมาณเพราะเงินบาทเนี่ยถ้ามันอ่อนจริงๆ มันอาจจะไม่ได้ลงเยอะก็ได้นะครับ แต่ผมก็ต้องใช้สมมติฐานว่ามันลงไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ย บาทอ่อนไม่เยอะอะไรมาเนี่ยนะ เป็นการคาดเดา โอเค มาดูข่าวสัปดาห์ก่อนนะครับ ข่าวสัปดาห์ก่อนในตารางเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรสำคัญเลย ผมเลยจะข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ ตามตารางของเฟดคือข่าวพวกนี้มัน ไม่ค่อย impact นะครับ ถัดมาเนี่ยจะเป็นส่วนของทรัมป์อันนี้ก็เป็นข่าวค่อนข้างใหญ่ประมาณนึงนะครับ ก็มีการเลื่อนภาษี นอกจากจะเลื่อนของจีนออกไปแล้วนะครับ ก็มีการเลื่อนของ ยุโรปออกไปด้วยนั่นเองนะครับก็ดูแบบมันก็ดูค่อยเป็นค่อยไป แต่คอนเซปต์ของผมนะครับ ก็คือถ้าดูเป้าหมายสุดท้ายเนี่ยยังไงเขาต้องทำมันแค่เป็นการค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ซึ่งมันก็ควรต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะเขาคงไม่หักดิบนะครับ ตอนแรกเนี่ยมันเหมือนมันขู่เนี่ยคือหักดิบใช่ไหมทำจริงเนี่ยยังไงก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับ เพื่อให้ธุรกิจมันปรับตัวนะครับ ให้ทุกคนปรับตัว โดยเฉพาะธุรกิจในประเทศเขานะครับมันหักดิบเกินไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าเรามองว่าเป็นค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยหมายความว่าทองคำเนี่ยมันก็ไม่ใช่ลงเพราะสุดท้ายถ้าเขาทำอยู่ดีค่อยๆทำเนี่ยมันก็คือไม่ดีต่อเศรษฐกิจอยู่ดีนะครับเศรษฐกิจมันก็คงไม่ได้แบบเขาเรียกอะไรหุ้นก็คงไม่ได้ขึ้นอย่างสบายใจนะครับประมาณนี้ ถัดมาเลยเนี่ยสำคัญเลยนะครับในช่วงนี้จะพูดกันนะก็คือเราจะได้ยินคำพูดเยอะแยะเลยนะว่าเอ้ยพันธบัตร30 ปีอเมริกานะครับอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเหมือน demand น้อยก็คือคนไม่ค่อยมาซื้ออ่ะคนเอาคือคนไม่ค่อยซื้อพันธบัตรอเมริกาหมายความว่าคนไม่ค่อยอยากจะ ให้อเมริกากู้นะครับก็เลยต้อง ผลตอบแทนเลยต้องแพงขึ้นนะครับก็คือรัฐบาลจะต้องกู้ด้วยอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นหรือพูดง่ายๆก็คือคนมองว่า พันธบัตรอเมริกาเนี่ยให้ดอกเบี้ยแค่นี้มันน้อยเกินไปไม่เหมาะสมไม่อยากซื้ออะไรอย่างนี้ ซึ่งมันก็มีหลายประเด็นนะครับหลักๆเลยนะครับที่เขามักจะพูดกันก็คือ1คนในคนชอบพูดว่าการที่ bond yield อเมริกาขึ้นแบบนี้หมายความว่าอเมริกาเนี่ยโดนลด credit rating ไม่น่าเชื่อถืออะไรก็ตามแต่นะแต่ว่าไอ้เคสนี้คนที่คนพูดเยอะเนี่ยผมเนี่ยเห็นด้วยบางส่วนนะกันแล้วกันนะครับเพราะว่า คำถามของผมก็คืออยากจะถามว่าสมมติว่าคุณไม่อยากจะซื้อบอนด์อเมริกาแล้วคุณอยากจะซื้อบอนด์ประเทศอะไรนะครับ สมมติถ้าคุณเป็นคนที่ลงทุนในตลาดบอนด์อย่างเดียวนะหมายถึงคุณเป็นคนที่โฟกัสในตราสารหนี้เนี่ย ถ้าไม่ซื้อถ้าไม่อเมริกากู้ คุณว่าประเทศไหนเนี่ยคุณอยากให้กู้ <laughs> นึกออกไหม คือสำหรับผมเนี่ยโดนลดเครดิตก็ลดไปนะครับแต่ว่ามันไม่ตายหรอกนะครับเพราะว่าอะไรมองในแง่แบบภาพรวมเนี่ยยังไงนะครับ หลายประเทศผมว่าก็ไม่ได้น่าเชื่อถือไปกว่าตราสารหนี้อเมริกานะครับณวันนี้นะ อเมริกาเนี่ยไม่ได้อ่อนแอนะครับแล้วก็เทคโนโลยี AI เราจะเห็นว่าเปลี่ยนโลกมาก อเมริกาก็เป็นผู้นำอยู่ถึงแม้ว่าจีนจะเก่งนะครับจีนก็ไม่ได้บอกว่าอเมริกาไม่มีคู่แข่งเลยนะแต่อย่างน้อยตอนนี้เขาคือเบอร์หนึ่งนะครับเขาก็คือเบอร์หนึ่งอยู่แล้วถามว่าเอ้ยถ้าเบอร์หนึ่งอยู่เนี่ยคุณคิดว่าเขาจะล้มละลายเหรอเขาจะแบบเจ๊งเหรอ ไม่ใช่หรอก <laughs> รัฐบาลเขาเนี่ย มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ย bond yield ขึ้นมาเนี่ยผมว่ามันอาจจะมีประเด็นอีกอันหนึ่งด้วยเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือ เขามองเรื่องเงินเฟ้อหรือเปล่า นะครับถ้าตราสารหนี้อเมริกายืนในระดับสูงคุณต้องดูนะว่าตอนนี้อยู่ที่ระดับ5เนี่ย เทียบเท่าสมัยก่อนเลยตอนหลังโควิดนะหลังโควิดจะมีช่วงนึงที่ เงินเฟ้ออเมริกาขึ้นสูงมาก bond yield ก็เลยขึ้นสูงใช่ไหมซึ่งปัจจุบันเนี่ยยืนบริเวณนั้นเลยแต่ว่าเงินเฟ้อที่เฟดประกาศทุกวันเนี่ย มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น หมายความว่าไอ้เงินเฟ้อที่เขาประกาศเนี่ยบางทีมันก็จะมีลูกตุกติกได้นะครับเงินเฟ้อจริงอาจจะไม่ใช่อันนั้นก็ได้แต่อย่างน้อยตอนนี้ตลาดเนี่ยเชื่อเหลือเกินนะครับว่า ผลตอบแทนโดยเฉลี่ยระยะยาวเนี่ยควรจะต้องมากกว่า 5 ส่วนใหญ่นะครับ มักจะ lead มาที่เงินเฟ้อนะครับ ส่วนใหญ่เลยในระยะยาวนะ มันจะชอบมีคำพูดแบบสวยหรูมากมายนะครับ ขึ้นมาเพราะ credit rating ลดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอะไรแต่มันก็ไม่ได้แย่นะลดของอเมริกาคือยังไม่ได้แย่ คือผมก็ยังจะก็เลยอยากพูดโดยรวมทุกคนเข้าใจนะครับว่าอย่าไปโฟกัสผิดนะครับว่าเกี่ยวกับบริษัทให้เครดิตหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกนี้มันเป็นแบบตามสื่อ แต่ถ้าเรามองเกมทางการเงินจริง ๆ เนี่ย ที่จริงอ่ะ smart money อ่ะมันเข้าใจอยู่แล้วว่าอเมริกาเนี่ยไม่ได้จะล้ม คือเขาไม่ได้จะล้มแต่ถามว่าทำไมเขาต้องให้ bond yield เท่านี้ พวกนี้ถามว่ามันต้องมารอ credit rating ประเมินเหรอ มันไม่จำเป็นต้องรอหรอกนะครับ คนที่เขาเล่นตลาดบอลจริงๆอ่ะเขาไม่ต้องรอ Moody's อะไรมาประเมินหรอกเขามีความรู้พอจะประเมินได้อยู่แล้ว ไอ้เรื่องหนี้อเมริกาคนไม่รู้เหรอ รู้ คนรู้อยู่แล้ว ไอ้คนที่มันไม่รู้ก็คือคนอย่างพวกเราเนี่ยแหละที่ต้องรอ credit rating เนี่ยมาพูดว่าเครดิตมันดูไม่ดีนะ เข้าใจไหมแต่จริงคนที่อยู่ในตลาดแต่แรกมันรู้นานแล้ว มันรู้ก่อนนานแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ credit rating เนี่ย ผมว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรหรอก เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมพูดไป น่าจะเป็นประเด็นเรื่องเงินเฟ้อมากกว่า กำลังจะบ่งบอกว่าเงินเฟ้อเนี่ย ในภาพยาวเนี่ยสูงมาก หมายถึงว่าเรากำลังอยู่ในยุคที่เรียกได้ว่า confirm เลยว่ามันเป็นยุคที่เงินเสื่อมค่ารุนแรงนะครับ การที่bond yield ยืนระดับสูงนาน แล้วก็ตราสารหนี้ตรงเนี้ยในภาพ 30 ปีคืออะไร หมายความว่าเฉลี่ย 30 ปีเนี่ยปีหนึ่ง5%เลยนะมันอาจจะไม่ใช่เงินเฟ้อ 5%แต่มันก็ต้องเป็นเงินเฟ้อที่สูงกว่าปกติที่มันจะต้องเกิดขึ้นจริงในชีวิตจริงของเรานะครับ หมายความว่า ถ้าคนคิดกันแบบนี้ ถ้าคนที่เป็น smart money คิดแบบนี้นะ ตัวของทองคำเนี่ยก็ยังมี value เพราะว่าทองคำคือสินทรัพย์ที่ hedge เงินเฟ้อนะครับ hedge เงินเฟ้อ ถ้าเขามองประเด็นเงินเฟ้อเป็นหลัก เงินเสื่อมค่าเป็นหลักนะ หมายความว่า ทองคำยังไม่ใช่ขาลงนะครับ ตอนนี้นึกออกไหม โอเค เดี๋ยวเรารอดูถัดไปเราอาจจะเห็นเกมแบบอาจจะมีเรื่องเฟดลดดอกเบี้ยอะไรเข้ามานะครับ เศรษฐกิจอาจจะไม่ดีทำค่อยๆ พยายามจะทำเรื่องของอะไรนะ ค่อยเป็นค่อยไปทางด้านภาษีใช่ไหมสุดท้ายเศรษฐกิจอาจจะแบบฝืดเคืองอะไรอย่างนี้เฟดอาจจะเริ่มลดดอกเบี้ย โดยที่เงินเฟ้อเนี่ยสูงก็ได้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็เคยเกิด มันไม่ใช่ว่ามันไม่เคยเกิดนะเงินเฟ้อสูงแล้วลดดอกเบี้ยเป็นไปได้ไหมเอาก็ต้องรอดูนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยคนตกงานเยอะหรือเปล่านะครับ <laughs> มันก็ต้องมีบางอย่างที่ต้องแลกมา แต่ว่าถามว่าเงินเฟ้อเนี่ย มันก็เคยมีแล้วกันนะครับ การที่ในอดีตนะ ถ้าเกิด stagflation รุนแรงเขาก็อาจจะลดดอกเบี้ยทำ QE อะไรก็ว่าไปนะครับ bond yield ขึ้นมาเนี่ยมันไม่ล้มอยู่แล้วสุดท้ายเฟดอย่างมากก็ทำ QE นะครับทำ QE สะท้อนอะไรครับสะท้อนเงินเสื่อมค่ารุนแรงกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าแก้ปัญหาระยะสั้นได้ มานี้เรียกความเชื่อมั่นได้ว่าจะไม่ล้มอะไรอย่างนี้ ถามว่าเอ้ย คนถามว่าเอ้ยถ้าทำ QE อเมริกาไม่น่าเชื่อถือ คนจะยิ่งไม่เชื่อถือ คุณไม่เชื่อถืออเมริกาคุณเชื่อถือประเทศอะไร มันยังหาไม่ได้นะมันหายากนะครับ คุณอย่าพูดเลยว่า หยวนน่าเชื่อถือกว่าดอลลาร์นะครับผมว่าก็ยังไม่ใช่นะครับ ประมาณนี้อันนี้คือมุมมองแบบผมแล้วกันผมว่าผมก็เป็นกลางพอสมควรนะผมไม่ได้เชียร์จีนว่าต้องหยวนอะไรอย่างนี้นะผมไม่คิดว่าหยวนจะขึ้นมานะตอนนี้นะผมก็ยังไม่เห็น ดอลลาร์ผมยังมองว่าดีอยู่ แต่ว่าทองคำก็ดีด้วย มันจะกลายเป็นหลังจากนี้ผมก็ยังรอนะว่าดอลลาร์จะแข็งแล้วก็ ทองคำขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นธีมบาทอ่อนนะวันปัจจุบันบาทแข็งไงเพราะคนน่ะไปตื่นคนน่ะกำลัง panic กับข่าวมูดี้นะโอ้มูดี้ลดเครดิตอเมริกา เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์มากนะครับ ผมไม่เห็นเซอร์ไพรส์เลย <laughs> นะมันเป็นสิ่งที่คนในวงการเขารู้กันอยู่แล้วว่าหนี้อเมริกามันไม่ได้จำเป็นต้องใช้ได้นะครับ แล้วก็มันจะบอกหนี้เพิ่มขึ้นไม่มีวันใช้หนี้โอ้โหมันพูดกันมานานแล้ว คนเขารู้กันแล้ว มันมีแค่คนที่ไม่ติดตามมาแหละเพิ่งรับข่าวนะครับไอ้บริษัทเครดิตเนี่ยมันเอาไว้ให้คนที่ไม่มีความรู้ หรือว่าคนที่แบบว่าไม่ได้ตามในวงการอ่ะเขาแบบ โอ้มันดูไม่มีความน่าเชื่อถือนะอะไรอย่างเงี้ย แต่คนที่เขาตามอยู่เขาโอ้โห เขารู้อยู่แล้วนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้นะเกี่ยวกับหนี้อเมริกาก็ เขาไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไร ซึ่งคนพวกนี้มันอยู่ในตลาดพวกนี้อยู่แล้วเนาะโดยรวมก็คือไม่ต้องกังวลไม่พังแน่นอนนะครับหนี้อเมริกาอย่าไปเชื่ออย่างนั้น มันไม่พังแต่ไม่ได้เพราะทองคำว่าหนี้อเมริกาไม่ได้ระเบิด แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าทองคำจะต้องลงนะครับ มันจะเป็นลักษณะว่าเฟดก็เข้ามาอุ้มเนี่ยแหละ แล้วทองคำก็ยังขึ้นต่อ เพราะมันต้องทำ QE อะไรทำให้คล้าย yield curve control น่ะนะครับ มันมีวิธีการเยอะแยะไปนะครับ ไม่ต้องกังวล เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าเดี๋ยวดอลลาร์จะกลับมาแข็งแล้วบาทจะอ่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นธีมเหตุผลทำไมผมบอกตลอดเลยว่าผมมองบาทอ่อนอะไรอย่างเงี้ย มาวันนี้นะครับ มาดูข่าวสัปดาห์นี้จะเห็นว่าวันจันทร์เนี่ยเป็นวันหยุดก็คือวันนี้ ทองก็คงปกติก็นิ่งๆนะ ไม่น่าจะอะไรมาก พอมาดูวันอื่นๆเนี่ยก็สินค้าคงทนประมาณการออกมาติดลบเลยนะ หดตัวเลย ก็รอดูว่าหดตัวจริงหรือเปล่า หลายๆอย่างตัวเลขเนี่ยคาดการณ์เป็นลบต่อเศรษฐกิจนะ GDP วัน พฤหัสเนี่ยก็คาดการณ์ติดลบนะหดตัว ก็เดี๋ยวรอดูว่าเป็นยังไง เงินเฟ้อ PCE ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ แต่ว่าโดยรวมจากบอนด์เนี่ยเนาะมองแล้วเงินเฟ้อน่าจะอยู่ระดับสูงนะครับอันนี้ผมเดานะจากการคาดการณ์ที่เห็นจากบอนด์นะ เงินเฟ้อสูงเนี่ยเป็นบวกต่อทองในระยะยาว แต่เป็นลบระยะสั้นเท่านั้นนะครับมานี้ วันสำหรับหุ้นทองคำไม่น่ากังวลอะไรนะครับ ก็เป็นโซนเก็บของนะ เห็น bond yield ขึ้นมามันจะมีหลายคนเนี่ยมองว่าโอ้ bond yield ขึ้น ทองคำเนี่ยต้องลง มันก็เลยทองมันก็เขาเรียกมันมีคนหลายความเห็นเนาะมันมีหลายความเห็นของคน เพราะฉะนั้นทองคำตอนนี้มันเลยทรงๆนะครับทรงๆก็เรียกว่าปรับฐานอะไรอย่างเงี้ยก็ดีเลยเราจะได้เก็บของกันนะครับสำหรับคนที่เชื่อนะครับว่า บอนด์เนี่ยจะ บอนด์น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันก็ถามว่าบอลถ้าสามบอลระยะยาวอเมริกาน่าสนใจไหมก็สนใจนะผมก็มองว่ามันคงไม่ได้แบบจะเลวร้ายไปกว่านี้นะครับสำหรับตราสารหนี้อเมริกาเนาะ มาดูใน ตัวของเทคนิคกันเทคนิคผมก็อันนี้ก็เปิดบอล30 ปีของอเมริกานะครับ ก็เรียกได้ว่าขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ตรงอยู่ระดับสูงเทียบเท่าช่วงที่เงินเฟ้อสูงหลังโควิดเลยนะครับ ก็ ถือทองคำไว้ให้แน่นนะครับ ช่วงนี้นะอาจจะเกิดการเสื่อมค่าสกุลเงินอย่างมาก เราอาจจะเห็น สินค้าในประเทศเราอ่ะมันยังไม่ขึ้นแต่เดี๋ยวมันจะค่อยๆขึ้นนะครับผมเริ่มเห็น flow ที่คนอเมริกาย้ายออกจากประเทศเนี่ยมาในไทยแล้วนะมาเริ่มใช้เงินเขาบอกว่าของประเทศเขามันแพงขึ้นเยอะมาก เขาก็ทำงานออนไลน์ได้มาอยู่ที่ไทยก็ของถูกกว่าคุณเชื่อไหมว่าของเวลาเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นทั่วโลกอ่ะ มันก็ทำให้เงินเฟ้อเนี่ยกระจายไปทั่วโลกตามเช่นกันเพราะว่าคนพวกนี้รายได้เขาสูงกว่าเราเวลาเขามาอยู่บ้านเราเนี่ยเขาก็จับจ่ายใช้สอยแพงมันก็ทำให้เงินเฟ้อเรามีโอกาสขึ้นได้เหมือนกันนั่นเองนะครับประมาณนี้แต่ว่ามันต้องใช้เวลามันจะไม่ทันทีทันใดเราก็จะเริ่มเห็นค่อยๆมาว่าเงินเฟ้อมันเกิดการแพร่ระบาดนะครับประมาณนี้เนาะ แต่มันแค่ต้องช้าไปอาจจะใช้เวลาเป็นปี ไม่มีอะไรนะครับมาดูในส่วนของทองคำไปแล้วกันเราจะเห็นว่าตอนนี้ ตราสารบอนด์ยิวเนี่ยขึ้นเนี่ยหมายความว่าคนเทขายนะครับแล้วเงินมันไปตรงไหนนะครับเงินมันไปตรงไหนถ้าเรามาดูนะ ทองคำเนี่ยถามว่าตอนนี้ก็ถือว่ายังขึ้นอยู่นะครับก็แสดงว่าเงินเนี่ยมาเข้าทองคำนะครับบอนด์ยิวขึ้นทองคำขึ้นเนี่ยมักจะบ่งบอกถึงเงินเฟ้อจริงๆนะครับโดยส่วนใหญ่แสดงว่าแบบเอ้ยมองเงินเฟ้อระยะยาวสูง บิตคอยขึ้นนะครับบิตคอยขึ้นเนี่ยมันจะ มีความเกี่ยวโยงกับทองคำด้วยแล้วก็ตลาดหุ้นอเมริกาด้วยตลาดหุ้นอเมริกาก็ยังขึ้นอยู่เห็นไหม แสดงว่าตลาดเนี่ย คนอาจจะมองว่าเกี่ยวกับดีลการค้าของทรัมป์แต่ว่า ถ้าคิดเหมือนผมว่าดีลการค้ามันเป็นแค่แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป ตลาดยังลุ้นได้อีกอย่างหนึ่งว่าเฟดมีโอกาสลดดอกเบี้ยนะครับถ้าเฟดลดดอกเบี้ยเมื่อไหร่เลยอย่างเงี้ยหมายความว่าสภาพคล่องในตลาดจะเพิ่มขึ้นพวกสินทรัพย์พวกนี้มันก็จะขึ้นนะครับสินทรัพย์เสี่ยงทุกอย่างจะขึ้นรวมถึงทองคำบิตคอยทุกอย่างเลยแต่บิตคอยมันได้2ทางนะครับก็คือมันมองว่าเป็นหุ้นอเมริกาประมาณนึงด้วยก็คือเป็นกลุ่ม tech ด้วยแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นทองคำด้วยเพราะฉะนั้นมันเลยได้กระแสตอบรับจาก2ฝ่ายไหลเข้ามานะครับมันก็เลยค่อนข้างขึ้นเร็วนะครับประมาณนี้เนาะในช่วงนี้ ก็ ประมาณนี้แหละก็ถ้าดูจากเงินตอนนี้ ไหลเข้าสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้นแสดงว่ากำลังเบสด้วยว่ามีโอกาสเข้าสู่ภาพของ เฟดอาจจะใกล้ลดดอกเบี้ยแล้วนะครับถึงแม้ว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันจะสูงนะครับแต่ต้องเข้าใจว่า ถ้าเขาต้องการเข้ามา control yield หรือว่า ผลตอบแทนของ ตราสารหนี้เมื่อไหร่เนี่ยมันก็มีแนวโน้มที่เขาอาจจะต้องทำ QE ก็ได้หรือว่าชะลอการทำ QT ก็เป็นรูปแบบหนึ่งของการเพิ่มสภาพคล่องนะคือมันมีการชะลอการทำ QT แล้วแต่เขาจะชะลออีกอะนะมันก็คือการช่วยเหลือแล้วนะมันคือการเข้ามาเพิ่มสภาพคล่องในตลาดแล้วเนาะแค่นี้ก็ถือเป็นบวกกับ ตลาดแล้วเข้าใจปะซึ่งแนวโน้มตอนนี้ก็คือเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับแล้วก็อาจจะเห็นมากกว่านี้ถ้าเฟดลดดอกเบี้ยเมื่อไหร่เตรียมตัวได้เลยครับว่าเราเนี่ยอยู่ในยุคของเงินเสื่อมค่าอย่างชัดเจนแน่นอนนะครับณวันนี้เนาะโอเคก็ เสื่อมค่าเร็วอ่ะเสื่อมค่าเร็วกว่าปกตินะครับก็กลยุทธ์ก็ตามนี้เลยครับก็จะเห็นว่ารอรับที่ 3,300 3,200 แล้วก็ 3,100 มันไม่รู้มาไหมแหละแต่ว่าถ้ามาต้องซื้อประมาณนี้คนที่ซื้อเคยซื้อไปแล้วไม่ต้องซื้อซ้ำนะครับส่วนราคาไทยก็มีโชว์ขึ้นมาให้แล้วตามนี้เลยนะครับ ซื้อไว้แล้วก็ไม่ต้องซื้อซ้ำถือไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวรอปรับฐานเสร็จเมื่อไหร่มันปรับฐานเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวมันก็จะเริ่มขึ้นเองนะครับ โซนบริเวณนี้อาจจะเป็นโซนฐานของราคาทองคำคือเป็นการคาดเดานะครับ 33,100 ถ้ามาก็ถือว่าดีมากแต่ว่าก็ตอนนี้ก็คือไกลนะแต่ก็ไม่ต้องไปซีเรียสมากมาก็มาไม่มาก็ไม่เป็นไรก็คิดแบบนี้นะสำหรับการลงทุนก็วันนี้ก็มีเท่านี้กันเพื่อไม่คลิปนี้ยาวเกินไปเพราะว่าคำถามทางบ้านเนี่ยก็ไม่มีใครถามเข้ามานะครับก็เป็นพูดคุยกันชื่นชมกันเฉยๆก็ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามกันมาถึงวันนี้แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยอย่าลืม healthy investment นะครับก็เป็น สิ่งที่ทำให้ทุกคนเนี่ยอยู่รอดและกำไรตลาดได้อย่างชัดเจนทองคำลงทุนไม่ยากครับ แต่อย่าไป leverage แล้วกันนะครับอย่าไป leverage เยอะๆโดยเฉพาะที่คนที่เข้ามาใหม่แล้วคุณเข้ามาแบบกะจะแบบจับเสือมือเปล่าลงเงินไม่กี่พันจะเอากำไรเป็นหมื่นเป็นหมื่นเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าโลกนี้การลงทุนเนี่ยมันให้เงินเราจริงแน่นอนแต่ว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดที่คุณจะสามารถทำผลตอบแทนแบบ เป็นพันเป็นหมื่นเปอร์เซ็นต์ภายในเวลาไม่นานได้แบบนั้นแบบมั่นคงอ่ะระยะยาวเป็นไปไม่ได้นะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยมัน เขาเรียกอะไรอ่ะมันไม่มีคนทำงานกันแล้วนะครับซึ่งมันไม่ถูกต้องการลงทุนเนี่ยทำให้คนรวยได้แต่ต้องใช้เวลามันต้องมีความพยายามคุณต้องเสียบางอย่างนะครับเพื่อแลกอะไรบางอย่างสิ่งที่คนลงทุนเนี่ยนักลงทุนได้ประสบความสำเร็จแล้วเขาเสียเนี่ย คือเวลาเขาเสียความเขาใช้ความอดทนแต่ถ้าสมมติว่าคุณบอกว่าคุณใช้เวลาระยะสั้นทำเงินปริมาณมากได้เนี่ยอันนี้คือคุณกำลังโกงอยู่นะครับไม่ใช้ความอดทนไม่ใช้เงินด้วยนะครับใช้เงินน้อยจะทำเงินมากนะครับ ไม่ใช้แม้แต่เงินและไม่ใช้ความอดทนหมายความว่าคุณกำลังผิด กฎของการแลกเปลี่ยนบนโลกนี้อยู่ได้อะไรมาต้องเสียอะไรบางอย่างเสมอนะครับ โอเคก็ฝากไว้เท่านี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย